Military Team Power เนี่ยก็คงจะเป็นทีมที่ใครหลาย ๆ คนชอบแล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน มาวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องมาทำความรู้จัก unit ในทีม Military Team Power ก่อนนะครับ โดยที่ตัวแรกนี่สำคัญมากนะครับ ถ้าไม่มีคือไม่ได้เลยก็คือ Space Off ซึ่งก็ปลดล็อกได้จากแพ็คของเขานะครับ ซึ่งจะอยู่ในราคา ห้าร้อย แบงค์เก็บแป๊บเดียวก็ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Military Team Power แบบพื้นฐานเลย ส่วนเซตไอเทมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไป พอดูได้นะ ตัวต่อมานะครับ ก็ถ้าขาดไปก็เหมือนขาดใจ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่แม่นที่สุดในทีม แล้วก็กลายไปกูยิงไม่โดน นั่นก็คือ Sniper โพลีนาเองครับ โดยที่เราจะปลดล็อกนางได้ก็ตอนเมื่อเลเวลถึง แปด และเราต้องจ่ายเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย เหรียญเพื่อในการปลดล็อกนาง แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อ skin นางเพิ่มนะครับในราคา สามร้อย แบงค์หรือว่าจะใช้แต้มฟ้าแลกเอาก็ได้ แล้วแต่ โดยเซตไอเทมที่แนะนำก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาตัวที่สามนะครับ ถ้าเราไม่พูดถึงเขาเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ก็คือพ่อหนุ่มตายยากที่แพ้ไฟนะครับ ก็คือเกนซึ่งเราจะปลดล็อกเขาได้ ก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลหกแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก เจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็ต้องซื้อ skin เพิ่มอีกด้วยนะครับ อีก สามร้อย เหรียญหรือว่าแต้มฟ้าแลกเอา ส่วนเซตไอเทมก็ประมาณนี้เลยครับที่ผมแนะนำตัวต่อมาตัวที่สี่นะครับก็คือแครอลหน่วยจู่โจมที่รวดเร็วที่สุด และแน่นอนครับว่าเราจะปลดล็อกนางได้ก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลสิบแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก เจ็ดพันห้าร้อย โดยที่เราไม่ต้องซื้อ skin เพิ่มนะครับ เพราะว่านางเป็น military แบบ base พื้นฐานเลยนะครับ ส่วนเซตไอเทมที่แนะนำก็ประมาณนี้เลยครับผม ต่อมานะครับก็คือตอนอยู่เป็นสุขตอนตายคือหายนะ นั่นก็คือแกเรเดอร์ครับ โดยที่เราจะปลดล็อกเขาได้ด้วย ก็ต่อเมื่อเราถึงเลเวลเจ็ดแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ซื้อ skin เพิ่มเราก็จะได้ตัวหายนะ เอ้ยหมายถึงสุดยอดตัวแทงที่ปาระเบิดได้นะครับ ก็เซตไอเทมที่แนะนำก็ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับก็คือเปปเปอร์เราจะปลดล็อกนางได้ก็ต่อเมื่อเรามีดาวครบ ยี่สิบห้า ดวงนะครับใน Star Reward และเราก็ต้องซื้อ skin ให้นางเพิ่มและเซตไอเทมแนะนำก็มีประมาณนี้เลยครับ มาตัวสุดท้ายแล้วก็คือที่ตอนอยู่เป็นแท้งตอนตายเป็นหายนะเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Juggernaut skin Military นั่นเอง เราจะปลดล็อกเขาได้ก็ต่อเมื่อเลเวลสิบสอง และจ่ายเพิ่มอีก หมื่นเจ็ดพัน เหรียญในการเพื่อปลดล็อกเขาและก็ต้องซื้อ skin ขึ้นให้เพิ่มด้วยนะครับ ส่วนเซตไอเทมแนะนำก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ในเมื่อเรารู้จัก unit ในทีมแล้วเรามาดูกันว่าทีมนี้นั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ ขั้นที่หนึ่ง Military Team Power ที่มีเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะหลบ damage ศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์ออกน้อยจังอะขั้นที่สอง เมื่อ unit Military Team Power ตาย สอง ตัว มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียก Space Ops ลงมา บอกเลยว่าอันนี้แหละเกรียนจริงๆ เรียกเป็น สิบ ขั้นที่สามศัตรูไม่สามารถโจมตี Military Team Power ได้จนกว่า Military Team Power จะเปิดก่อน เปิดก่อนได้ปูดแหมในเมื่อคุณรู้จักกับ Military Team Power แล้วมาดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้างในโหมดเกมต่างๆสำหรับการลงด่านแล้วผมว่าในช่วง ยี่สิบ วิแรกของเกมที่เราเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้อยหน่อย late game ก็โอเคสบาย แต่ถ้าไปเทียบกับทีมอื่นแล้ว ทีมนี้อยู่ในเกณฑ์กลางๆครับผมไม่ได้เก่งไม่ได้แย่การเล่นใน Skirmish นี่ยังจะให้ผมอธิบายอีกเหรอมาให้ภาพมันโชว์ไปลุย นี่สภาพประมาณนี้ครับใน Skirmish เออเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับการเล่น Skirmish ผมก็ต้องไม่อธิบายเยอะมากเพราะว่าคุณก็รู้ๆกันอยู่ว่าเจอกันบ่อย การเล่นในอีเวนต์ผมมองว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับของล้วนเลยครับ ถ้าคุณทำของได้ดี การเล่นอีเวนต์ก็ค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆเลย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับ ไม่ได้แย่ แต่พอพอเล่นได้ การเล่นในโหมด Metro โหกากชิบหายเลยครับ คือด้วยความที่ตัวคอร์สเยอะแล้วก็ มี damage ที่ไม่ได้สูงมากก็ทำให้การเล่นในโหมด Metro เนี้ยตกกระป๋องไปครับ อืม จริงผมไม่ได้พูดเล่น ผมเล่นมากับตัวแล้ว นี่ตามสภาพเลย แตก การเล่นใน Supply Run ผมมองว่าทีมนี้ค่อนข้างที่จะช้ามากนะครับ ตัวปืนที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมี Spec Ops ที่ตีเร็วอยู่ตัวเดียว ที่เหลือก็คือช้าหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Pepper หรือ Sniper ก็ ถ้าเล่นก็ระวังหน่อยนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือเล่นแรงๆไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ไปเล่นทีมอื่นหรือว่า mix ผสมเอาจะดีกว่าครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นใน Supply Run
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมดูคลิปผมจนจบอ่า แล้วหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อทีม Military Team Power มาเล่นนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย